สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะลูก เฝ้ามองที่นาฬิกา อยากเว้นช่วงเวลาให้มาสักที ในความฝันที่ดีที่ฉัน เห็นแค่ตอนหลับตาก็รู้ดีว่าในความจริง เธอนั้นเองไม่มีวันกลับคืนมา มีแต่เสียงของเธอที่ดังมาที่ยัง เสียใจ จริงมาให้ฉันใครบอกวะเนี่ย อยากเพียงกอดหมอนแล้วฝันไป รู้ดี หัวใจ ไม่อยากให้มันลูกใครวะเนี่ยฮะ มาแล้วว่ะเจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาลง เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันไม่เหลือใคร ถ้าในฝันนั้นฉันได้มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ไม่ได้พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆไม่คุ้นเคยเลยความอ้างว้าง เพิ่งรู้ว่าแค่ใครคนหนึ่งหายไป มันต้องเหงาทุกทีที่หายใจ มันยังห้ามน้ำตาไม่ทันแอบยั้งใจตัวเองเสมอ แต่หันมองไปเจอว่าเธอแค่นั้น กลิ่นความร้อนจางๆที่ข้างกันมันบอกฉันไม่คิดถึงเธอ ทิ้งตัว ลงนอนอยากเพียงกอดหมอนแล้วฝันไป รู้ดี หัวใจ ไม่อยากให้มันในวันพรุ่งนี้ เจ็บอยู่ทุก ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในฝันนั้นฉันได้มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่ ได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ เจ็บอยู่ทุกเช้าที่ต้องลืมตาแล้วไม่เห็นเธอ ไม่อยากรับรู้ความจริงว่าฉันนั้นไม่เหลือใคร ถ้าในทุกเช้าฉันไม่มีเธอ ขอนอนหลับไม่ตื่นได้ไหม ก็มันไม่พร้อมยอมรับว่าเธอจากไป ไปจากฉันจริงๆ ขอบคุณค่ะ ค่ะ มานี่ด้วยนะคะเอ่อมาค่ะ เอ่อ เป็นทอมเหรอคะ อะไรนะคะ เซ็นให้หน่อยได้ค่ะ เออเซ็นตรงไหนคะ เซ็นที่เสื้อเหรอคะ เอ่อจุดไหนคะ เซ็นที่หัวใจนะคะ ได้อ่ะปากกามาค่ะ งั้นแอ่นนมมาค่ะ เขินเขินนี่เขินเนี่ยไม่ต้องเขินแล้วเรารุ่นนี้แล้วมา เออ ตรงไหนตรงไหนเป็นจุดสำคัญคะ จุดที่ผ่านแล้วจะวูบวาบตรงไหนคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ บอกว่าเอาให้เต็มเสื้อเลยนะคะ เอ่อให้เขียนอะไรอีกดีคะ อะไรนะฮะอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณคุณ อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวยื่นไมค์ให้เถียงอ่ะเถียง
เสื้อเก่า
โอเคขอบคุณค่ะ เออมองหน้าขนาดนี้ add ไลน์ไปคุยเลยไหมคะ อ๋อจะเอาด้วยนะคะ เอาอะไรคะให้เซ็นเซ็นเสร็จแล้วค่ะ อันไหนคะ อันนี้นะคะ เออ ไม่ทราบบัตรบัตรข้างหน้า วี ไอ พี เหรอคะ ดีมากเลยนะคะ นั่งกันสบายๆนะคะเขาห้ามยืนใช่ไหมคะ ว่าไงลูก ดีมากเลยลูก ค่ะ สบายแล้ว อะไรนะคะ ไอ ดี ไลน์ ตัวเท่านี้เล่นไลน์แล้วเหรอ เออแสบจริงๆเลย สวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะทักทายเออจ้ะ เอาไปซีหลอกได้ไหมไปซีหลอกอ๋อ อ๋อลูก ที่มาขอพี่นี่รู้จักพี่ใช่ไหมลูก เออดีเว้ย เด็กที่นี่มันตามกันดีเว้ยมันเห็นเพื่อนมาขอมันไม่รู้หรอกใครมันมาขอมั่ง ถามรู้จักไหมไม่รู้จักนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะซานินะคะขอเสียงสักทีนะคะ สวัสดีทักทายด้านหลังด้วยนะคะเอ่อขอเดี๋ยวเขาเป็นสหใช่ไหมคะที่นี่ชายชายด้วยหญิงด้วยเนาะขอเสียงผู้หญิงหน่อยแล้ว ขอเสียง ผู้ชายหน่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีมากเหมือนจะเลือกเพศกันได้แล้วเนาะ นะคะมีเพศที่สามด้วยขอขอเสียงเพศที่สามหน่อยแล้ว ดีลูก ขอให้โตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่สวยงามนะคะ น่ารักมากเลยนะคะวันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากด้วยนะคะเออจังหวะเออนี่จะมองเสยไปถึงไหนคะ กางเกงก็ตึงแล้วเกินวันนี้นะคะไม่ตั้งใจไม่ไม่เออไม่ทราบมาก่อนนะคะว่าเวทีจะเป็นการเสยแบบนี้นะคะมีเด็กมีเด็กหลายคนถ่ายแทนพ่อนะคะ พ่อฝากมาลูกเอ้ยถ่ายให้พ่อด้วย เอามุมที่คิดว่าถนัดที่สุดมาเลยค่ะ ย้อนขึ้นนะคะดีใจมากนะคะไม่เป็นไรทักทายกันด้วยสามเหลี่ยมทองคำกันไปแล้วกันนะคะ เอานี้เอาเพลงใหม่มาฝากนะคะที่จริงเอ่อเมื่อวานไปฝากเพลงมาแล้วนะคะที่คลื่นดนตรีสีสันนะคะต้องขอบคุณมากเลยอุตส่าห์เปิดให้นะคะเราบอกเราบอกที่คลื่นไปแล้วแหละว่าให้เปิดวนเพลงเรานะคะเพลงเดียวทั้งวันนะคะ จะได้รู้จักกันนะคะเปิดเพลงน้องๆ เอ เอฟ สิบเอ็ด ด้วยนะคะวันนี้มากันเยอะแยะเลยวันนี้เอาเพลงใหม่มาฝากลองฟังดูนะคะไม่รู้จักก็ทำเหมือนว่ารู้จักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเก็บภาพด้วยนะคะมันเป็นเพลงที่เออมีสไตล์แบบว่าฮิปฮอป soft ๆเบาๆหน่อยนึงเด็กที่เป็นฮิปฮอปทุกคนก็ได้นะคะหน่อยนึงนะคะคือสะบัดหัวไปไม่รู้จักทำเหมือนรู้จักนะคะ โอเคนะคะเออนะเราทำความคุ้นเคยกันละลายพฤติกรรมเป็นการสร้างภาพนะคะ อ่ะลองฟังเพลงนี้ดูค่ะรัก Never Die ค่ะ หัวมาค่ะดีมากค่ะเอามือมาค่ะมือมาเอามือมาฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่
เธอนั้นรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเธอจะตาย รักของฉันไม่ตายไปเพราะเธอ อ๋อ yeah มีหลายคนบอกว่ารักนั้นอันตราย ถ้าเป็นไปได้อย่าแม้แต่คิดจะไปได้ เพราะมันอาจจะทำให้เรานั้นเสียใจเสียดายเวลาไม่ทันได้คิดไปทำอะไรอ่ะแต่แล้ววันหนึ่งเราเองจะเข้าใจว่าความรักจริงๆมันไม่มีวันตาย รักมากมายที่มีให้กันจนวันสุดท้าย Love is never lie Love is never die babe แค่คนโกหกมาทิ้งไปเสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้ ไหนว่าเธอนั้นรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเธอจะตาย รักของฉันไม่ตายไปเพราะเธอ ก็แค่คนผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไปจะมานั่งเสียใจมันได้อะไร น้ำตาจะควรไหลรินในวันที่เรายินดีหัวใจ เมื่อคนมันไม่รักทำไมต้องไปรัก วันพรุ่งนี้เรายังต้องหายใจ แค่คนโกหกมาทิ้งไป เสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้ ไหนว่าเธอนั้นรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเธอจะตาย รักของฉันไม่ตายไปเพราะเธอ แค่มันเจ็บแป๊บเดียวแล้วก็หาย ใจที่มันบอกช้ำเดียวก็หายดี ไหนว่าเธอนั้นรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเธอจะตาย เธอรับได้ไหมว่าฉันนั้นดี ไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเธอจะตาย รักของฉันไม่ตายไปเพราะเธอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ อะไรนะคะ ได้ค่ะ เออเราเป็นเรา เป็นผู้ชาย พี่บอกพี่คะถ่ายรูปเลยค่ะพี่นั่งก่อนพี่นั่งเลยค่ะ เราเป็นผู้ชายใช่ไหม เอารูปเดี๋ยวนะรูปขาพี่อยู่แล้วล่ะเอามา